รู้สึกว่าใต้ตาดูอิ่มฟูมากๆเลยค่ะ แล้วก็รอยตรงเนี้ยค่ะ จางลงเยอะมากๆแล้วคุณหมอมือเบามากค่ะ ไม่เจ็บเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวาวาอยู่กันที่ Seoulface Clinic นะคะ วันนี้วาวาจะมาทำสวยอะไร ตามมาดูกันเลยค่ะ ปัญหาช่วงนี้ของวานะคะก็คือใต้ตาคล้ำค่ะ เพราะว่าวาเนี่ยเป็นคนที่นอนดึกนะคะ แล้วก็พักผ่อนน้อยนะคะทำให้ใต้ตาของวาเนี่ยดูคล้ำมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะวาก็เลยมาเติมความมั่นใจที่ Seoulface Clinic ค่ะทุกคน วันนี้วาเลือกทำโปรแกรม Seoul Blink Eye นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ใต้ตาของวาเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นทันทีหลังทำเลยค่ะ อันนี้คือข้างที่ทำแล้วนะคะ ส่วนอันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ รู้สึกว่าใต้ตาดูอิ่มฟูมากๆเลยค่ะ แล้วก็รอยตรงเนี้ยค่ะ จางลงเยอะมากๆแล้วคุณหมอมือเบามากค่ะ ไม่เจ็บเลย ใครที่อยากจะมาทำสวยนะคะ วาแนะนำที่ Seoulface Clinic เลยนะคะ สวยปังแถมราคาดีด้วยค่ะ